สวัสดีครับคุณผู้ชม พาคนดูมากินไก่ครับ คลิปนี้ เล่นแบบทีม4คนนะ ไปครับผม ลงไกลๆเลย ถ้าตายก็ไม่รู้จะว่าไงแหละ โอเคครับ ไม่น่ามีคนนะ หรือว่ามีวะเนี่ย เอ้ามี2คน บอกเพื่อนแป๊บ มีคนโดดลงมา2คนน่ะ
ได้ปืนก่อนด้วย
ชึบลุยครับผม ตอนนี้มีศัตรู2คนนะครับ อยู่ด้านบนนะ ตอนนี้ต้องทำการเก็บปืนก่อนเลย เอ้า ยิงกันแล้ว โอเค จังหวะนี้ขึ้นมาดูครับ อยู่บนนี้นะ เอ้า ตก ยังไม่เจอนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ขึ้นมาด้านบน เอาเฮ้ย
เยอะเลย
เรียบร้อย โอ้โห คา98 เอามา เอ้า เอาเวรกรรม ช่วยด้วย
อ้าว เชื่อแล้ว อยู่ข้างบนนะ ไม่รอด
โอ้ยเกือบตายครับ <laughs> เกือบลงมาก็ตายเลยนะ โอ้โห ดีนะครับที่เพื่อนช่วยทันนะ ไม่งั้นนี่เดสมอลเล่แน่นอน โอเค จังหวะนี้ก็ฟาร์มของไปเลยนะครับ ไม่น่ามีคนแล้ว
สูตีดีกว่าพี่
ส่วนตัวแล้วผมถนัดใช้สโคปคูณ2มากๆเลยนะครับ กระสุน เอ้า เสียงปืน เอ้า ยิงไม่ทันนะผมลืมเติมกระสุนโถ่เอ้ย ขอดูกล่องแล้วกัน ตัวนี้น่าจะเป็นบอทครับ โอเค ฟาร์มต่อ มาดูนะว่าเกมนี้นี่ผมจะสามารถพาคนดูไปกินไก่ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับคนที่เล่นด้วยก็จะเป็นคนดูนะแต่ว่าผมจะไม่ค่อยพูดนะครับเพราะว่าผมต้องพากย์ด้วยนะ แล้วผมไม่ได้บอกด้วยนะว่าผมอัดคลิปนะ กลัวเขาตื่นเต้นนะครับ ชึบ โอ้โหเลดโซน สโคปคูณ6แต่ไม่มีสไนนะ คา98เมื่อกี้เก็บไม่ทันนะครับ <laughs> โดนยิงก่อนนะไม่งั้นนี่ได้คา98มาแล้วนะโอ้โห โดนเพื่อนโด้ไปเลย เอ้า <laughs> โหเด็กแว้น แว้นไปไหน PM 2.5 จะหนาไปไหน โอเคจังหวะนี้ก็วิ่งหาคนไปเรื่อยครับตอนนี้เราเพิ่งคิวไป1ตัวนะ ดีนะครับเล่นกับคนดูเนี่ยเขาจะวิ่งตามเราตลอดเลยนะไม่เหมือนกับการสุ่มเล่นนะครับต่างคนต่างวิ่งนะ คนดูนี่น่ารักมากเลยนะครับดูครับ <laughs> วิ่งตามผมมาเลย โอเคจังหวะนี้ผมขอดูคนเข้าวงก่อนนะ อ้าว มีคนขับรถ
รถมาแล้ว
อยู่ข้างหน้านะครับ
ขับรถเรือน่ะ
เอานี่ไง ล้มไปหนึ่ง จัดการก่อน น่าจะมีอีกนะครับ งั้นต้องระวัง ระวังระวังน่าจะมีคนอีก คนน่าจะอยู่ในบ้านน่ะ <laughs> ต้องบอกเขาครับให้ระวังนะ ดูกล่องแป๊บ
Let's go. Let's go.
กระเป๋า3ระเบิดโอเค เอ้า โอ้ยตกใจหมดนึกว่าศัตรู <laughs> โถ่เอ้ย ไปครับไป ตอนนี้เหลือ19คนเท่านั้นนะ ศัตรูที่อยู่ในบ้านไม่น่ามีนะครับ
Let's go. Let's go.
โอเค วิ่งเข้ามาดูในรูนเหมือนเดิม ใครมันเผาอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ทำไมต้องเผาป่าด้วยนะครับดูครับ ควันนี่หนามากเลยนะนี่เกิดจากการเผาป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ในช่วงตอนนี้ก็ภาคเหนือนะที่แบบมีวิกฤต PM 2.5 นะครับ ก็มาจากการเผาป่านี่แหละนะ อ้าวเดี๋ยว มีเสียงเท้า
มีตัวอยู่ในบ้านด้วย
เอาเวรกรรมหรือไง ระวังด้วยมีเสียงเท้า อยู่ข้างในอ่ะ โอเค ค่อยๆเข้ามาดูครับผม ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ จังหวะนี้ต้องระวังครับวู่วามไม่ได้
ไม่อยู่ชั้นสองครับ
อยู่ด้านบนนะ เอ้าเพื่อนขึ้นไปแล้ว โอเคลุย เสียงระเบิด เอ้า เรียบร้อยครับผมแตก เสร็จไปหนึ่ง โหคา98เอามา โอเค หมดหรือยังวะเนี่ย น่าจะมีอีกนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ล้มนะครับ เอ้านี่ไง บอกเพื่อนแป๊บนึง มีเสียงเท้าอะ เอ้า เสียงเท้าอย่างเยอะ เวรกรรมแล้ว โอเค
ระเบิดเข้ามาได้ไง โอ้ย มานี่ ฝั่งนี้ เราต้องช่วยกัน
มีเสียงปืนด้านหลัง
ดูดิแถวนั้น
โอเค โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยครับ
วงบีบมันเข้ามานะ
ตอนนี้มีเสียงปืนอยู่ตรงด้านหน้านะ โอเค ผมขอลงมาตรงนี้แล้วกัน ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาไม่เจอนะครับ เนี่ยเสียงปืนอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะ
มีบ้านหรือเปล่า
<laughs> เพื่อนโดนยิง
เจอแล้วนี่
Enemies ahead. Enemies ahead.
อ้าว อยู่ตรงนี้เหรอ
บางต้นไม้แล้ว
น่าจะอยู่หลังก้อนหินก้อนนี้นะ โอเค รอส่องครับผม ตอนนี้มันอยู่นอกวง เอ้า <laughs> โดนลัดช็อต อ้าวเดี๋ยว <laughs> หลบหลังต้นไม้
อยู่หลังต้นไม้
เอาตายไปนั่นน่ะ เออ
โอเค
เรียบร้อยครับผม ตายหมดทีม โอเคตอนนี้เหลือ13คนนะครับ ลุ้นครับลุ้น เอ้า
เฮ้ย
เสียงปืนข้างหน้า
Enemies ahead. Enemies ahead.
เอานี่ไง เอ้าไม่โดน เอ้าตรงนี้โอ้โหตายไปแล้วนะครับเพื่อนโหดมากเลย แต่ว่าตรงนี้มี1ตัวนะ
Let's go. Let's go.
อ้าวเดี๋ยวกดผิด
Enemies ahead. Enemies ahead.
ศัตรูข้างหน้า
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เดี๋ยวนะ ด้านหลังก็มีเสียงปืนนะครับ เอาเพื่อนจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนั้น เอ้า
Let's go. Let's go.
เอาเบอร์หนึ่งแล้ว
Bring up voice chat. Voice chat.
เบอร์หนึ่งแล้ว
โอเค
Enemies ahead.
<laughs> กว่าจะกดได้
หินเหรอ
เอาเวรกรรมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวโดนยิงเต็มหัว
เฮ้ยอยู่บนวัด
โอ้ยปั๊มยาก่อน
Enemies ahead. Enemies ahead.
หมวก3แตกเลย <laughs> โอ้ยดีนะครับที่รอด
เวน
ว่าแต่ตรงหลังหินตายไปหรือยังเนี่ย
มีหลังหินยังไม่จบ
เอ้ายังไม่ตายเลยเนี่ย เอ้า เพื่อนยิงแตก
ครับหมด
อย่างโหดเลย
ตัวอยู่ในวัด
ทีมเรามีอยู่4คนนะครับแสดงว่าศัตรูเหลือ2ตัวนะครับ ลุ้นครับลุ้นโอกาสชนะมาถึงแล้ว
ในวัดน่าจะยากน่าจะบีบมาหาเราอะ
น่าจะอยู่ข้างหน้านะครับ
Enemies ahead. Enemies ahead.
เอ้านี่ไง
บีบแล้ว มาแล้ว
เออ แตก
เหลือตัวเดียว เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น อ๋อ
ยิงไม่ทัน โอ้ยเสียดายมากเลย
งามครับ
แต่ว่าเราก็ได้กินไก่เป็นที่เรียบร้อยครับ เยี่ยมเลย โอเคครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาคนดูมากินไก่นะ กดไลค์สักหน่อย โหดกันจริงๆ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ